เบก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กันใน map Wacky Wizard เหมือนเดิม แต่วันนี้ก็มาคนเดียวอีกทีแล้วก็มาวันเดิมอ่ามาคนเดียวอีกครั้งนะ <laughs> ไม่ได้เล่นกับเคนแล้วก็ไปตองมานานนะใช่ไหมน่าจะใช่นะน่าจะใช่นะครับแล้วดูนี่ครับอันนี้คือสูตรยาที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองก็คือมาบรีบอนชีบอลแล้วก็เท้ายีราฟจำนวนสิบอัน ซึ่งผมมาลองดูแล้วบอกเลยน้ำยานี้คือน้ำยาเคลื่อนที่ความเร็วแสงครับไม่ได้หมายถึงว่าว้าไปนู่นว้าไปนี่ว้าไปนั่นไม่ใช่นะแต่มันคล้ายๆความเร็วแสงครับผมผมเรียกความเร็วแสงกันนะดีนี่นี่อะไรเงี้ยเอ้ยโอ้ยหนีได้อะเดี๋ยวก่อนนะไอ้ลูกบอลนี่มาจากไหนอะไรเนี่ยน่าจะเป็นไข่มุกนะครับไม่ใช่ว้าอากด teleport โอ้โหบูมแมลงไงบูมแมลงบูมแมลงแรงจริงๆมันคืออะไรโอ้ยไอ้อย่างนั้นก็จมน้ำตายครับซึ่งก็มีก็อัปเดตมาใหม่นะก็ที่จริงก็ไม่ได้มีวัตถุดิบอะไรเพิ่มครับแต่ว่ามีน้ำยาใหม่มาเพียบมีสามสิบกว่าน้ำยาเลยอ่ะเดี๋ยวมาติดไม่ใช่หัวโขกโอ้โห reset ตัวละครแล้ว warp กลับไปนะครับอย่าคัดลอกสูตรยานะแม่ผมอักคอเอ้ยไม่ใช่ก๊อปก็ก๊อปได้แล้วแต่โอเคนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเดี๋ยวจะมาดูสูตรยานะครับเนี่ยแต่สองสูตรยานี้คือมันหายากครับผมก็เลยไม่หาแต่นี่คืออันที่น่าสนใจมากครับยังไม่ใช่แล้วก็อันนี้ครับสามารถแกล้งคนได้ครับให้คนอื่นให้คนอื่นดื่มแล้วจากนั้นพอเขากลายเป็นระเบิดนิวเคลียร์แล้วก็ไปเดินชนเขาเขาจะระเบิดตายโดยที่เราไม่ตายครับ <laughs> เอ้ยจิวอ่ะด้วยนะเฮดี้ไอ้บัวมันก็ตลกนิดนึงอะนะ โอ้โหเดินชนโต๊ะก็ยังตาย เดี๋ยวไปดูสูตรยาต่อไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็คือสูตรยาที่ผมเห็นนะ เห็นใน YouTube นะครับ คือเขาบอกว่าผู้หญิงชอบใส่ส้นสูงส้นสูงมากครับ แล้วอย่างนี้คือจะกล้าใส่ไหมครับ คุณอ่ารองเท้าอันนี้คือมีความพิเศษนะก็คือ ในขณะที่คุณไม่ได้ ในขณะที่คุณไม่ได้กินนะในขณะที่คุณไม่ได้กินน้ำยา double jump คุณสามารถกระโดด double jump ได้เลย เอ้ยไม่ใช่ดิ นี่ไง <laughs> กระโดด double jump ได้แล้ว double jump เมื่อกี้ก็กระโดด double jump นิดนึงนี่ไง double jump แล้ว แล้วก็ความพิเศษก็คือ คุณสามารถขึ้นต้นไม้ได้โดยที่โดยที่ อ้าวเดี๋ยว ขึ้นต้นไม้ต้นนี้ไม่ได้ต้นตรงนู้น โดยที่อ่าคุณสามารถขึ้นต้นไม้ได้โดยที่เหยียบบนใบไม้ก็ยังได้ เอ้ยผมว่ามันก็ตลกอีกแบบนึงนะ แล้วการปากัวไม่ได้ยาก จะไม่ได้ยากสำหรับคุณอีกแล้ว การปากัวจะไม่ได้ยากสำหรับคุณอีกแล้วอ่ะ คอมคอม อ่ะ เออ เออ คุณสามารถปากัวแบบ สามารถปากัวกระโดด double jump ไปข้ามมาอยู่ตรงนี้ได้ด้วย แล้วสูตรยาก็ไม่ต้องใช้นก <laughs> สบายไปไหน เอ๊ะ โอ้ย <laughs> ดวง เอาเป็นว่ามันสามารถปากกัวได้กันหรือกันนะ เอ้ยเดี๋ยวผมจะไปทดลองอะไรแปลกๆก่อน มาลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เหมือนเดิม แล้วความสามารถก็เหมือนเดิม เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เออ มันต้องอย่างนี้สิ <laughs> เดี๋ยวจะลองดูแบบ <laughs> โอ้โห อันนี้อันนี้มัน high speed high speed ขั้นสูงสุด เดี๋ยวก่อนนะทำไมผมรู้สึกแปลกๆอ่ะ เอ้ยมันเหมือนแบบมันไม่ได้ยกมันไม่ได้เอาขาแตะพื้น มันเหมือนเอาขาแบบ โอเคกลับมา โอเคกลับมาเรียบร้อยเมื่อกี้ตกตาย คุณสามารถที่จะดื่มน้ำยานี้แล้วก็วิ่งได้แบบ high speed high speed ได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวเราไปว่ายน้ำดู เอ้ย โอ้โห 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 เฮ้ยเจ๋ง นี่คือคนใส่ส้นสูงที่ยาวที่สุดในโลก เป็นคนแรกของโลก ห้าพันล้านปี ห้าพันล้านปี ส้นสูงที่ยาวที่สุดในโลก เดี๋ยวจะลองใส่เพิ่มอีกครับ โอเคแล้วผมก็ได้ใส่น้ำยาไปแบบบอกเลยว่า เกินนะ เธอเกินมาเกินมาสักเกินขีดจำกัดของตรงนี้มาสักประมาณแปดอันนะ แล้วก็กินเลย ไม่มีผลอะไรเลย มันเหมือนมันไม่ได้ว่ายเร็วขึ้น อันเดี๋ยวจะลองดูอีกที โอเคผมจะมาลองดื่มกันเลย เอ้ยไม่ใช่ผิด เอ้ยผิดที่ ตรงนี้ ดูซิว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม เฮ้ย เฮ้ย เดิม เร็วกว่าเดิมผมว่าเร็วกว่าเดิม เขาจะรวด ก็ ยิงได้ ก็ร่วงลงไปตาย แล้วจากนั้นก็ล่วงไปเรื่อยๆด้วยล่วงไปเรื่อยๆแบบในแบบ แล้วก็กลับขึ้นไปข้างบนใหม่ ฟิสิกส์ขั้นสามดีเฮ้ยไม่ใช่ โอเคครับก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีการรีวิวอะไรมากนะครับก็ ก็แค่มารีวิวรีวิวอัปเดตใหม่แล้วก็เนี่ยน้ำยาเพิ่มมามากกว่าสาม สามสิบอันเอ้สามสิบอันปะ ผมจำได้สามสิบ แล้วก็มีระบบ save นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น game pass นะ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ